คนติดครับคนติด ตอนนี้เดินแบบทีละน้อยทีละน้อย วันนี้เดี๋ยวเรามา มหัศจรรย์เมืองสามอ่าว นี่สมาชิกเรานะครับทั้งหมด ไป
หมูเด้งเหรอ
นี่นะครับคนหนู มันคือหนูแล้ว โอ้หนังบางดิ แป้งบาง
เด็ดของนัชนนท์ฟาร์มเมนูเนื้อทุกชนิดอาทิเช่นเนื้อเสียบไม้จิ้มแจ่วชิ้นส่วนสเต็กย่าง
80 กล่องครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ ไม่เคยครับ เคยได้ยินแต่ขาหมู
ลองชิมใช่ไหม
มาลองชิมลองชิม
นั่งเร็ว
นี่ ข้าวอะไรวะ ข้าวขาวัวข้าวขาวัว อร่อยข้าวขาวัวอร่อย
มาหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดู
ถ่ายรูปหมู
โอ้ยปลาส้มที่จะนอนชอบ นี่ปลาส้มเนี่ยน่ากินว่ะ
อะไรพ่อพูดใหม่ดิ
นึกถึงลูกเลยเจ้านอตชอบเนี่ยโอ้ย
เอาไหม
แล้วแต่ก็กินก็กินดิ ข้างหลังรถมาหมดแล้ว อย่างร้อน เยอะ <laughs> ร้อนมาก เดินเข้ามา โอ้ยไก่ร้านนี้น่ากินยังเปิดอยู่ หนังไก่ดิหนังไก่หนังไก่หนังไก่
เอามาตั้งเอาไหม
ไส้ทอดน่ากินมาก
เอาไงกันแน่เนี่ย
เอาให้ชิมด้วย
ตั้งเข้ามา
อ๋ออร่อย
เอาอะไร
หนังไก่ด้วย
คนละ อร่อย
กินแม่งทุกร้านเลยคันนี้ กินมาไม่ถึงนาที ข้อดีของการมาตรงนี้นะคือ มันจะมีให้เราชิมได้ทุกร้านเลยใส่ไม่ต้องซื้อแล้ววันนี้อิ่ม <laughs> อ่ะดูแม่ดิ อร่อยไหมแม่
อร่อยนะ อร่อยดีกินไหมตั้งเอาไหม
อร่อยจัดอร่อยจัด
เดี๋ยวก็ซื้อเดี๋ยวก็ไปกินด้วยกัน เอาไหม
มันปั้นคมดิกเลย ทอดมันกุ้งก็น่ากิน
ไหนสแกนนี้นะ นี่คือ
ซูชิสวยสวย นั่นน่ะ
ขายยังไงอ่ะ แล้วไม่มีอะไรอ่ะ อ่ะมาเอาจริงไหม
ใช่ไม่ได้เอามาเลย ใครมาเอาพัดลมไฟฟ้ามาด้วยนะ <laughs> มีพันหมดพันน่ะ ของกินโคตรเยอะ
ไม่พอพันอ่ะ
คนติดครับคนติด ตอนนี้เดินแบบทีละน้อยทีละน้อย เดินเร็วไม่ได้เพราะว่าคนเข้ามาตรงนี้อุโมงค์เนี้ยร้อนๆหน่อยนะแต่ของกินแม่งโคตรเยอะ
ชิ้นละ10 บาทเหรอ
ใครไม่ได้มานะครับพลาดจริงๆพลาดเลยแหละเพราะว่าแม่งรวมของกินเยอะมากเดินไม่เยอะแต่คนติดอะแล้วก็แน่นมากของกินอร่อยอร่อยเพียบมีพันหมดพัน ลองมาดู เดินมาจนถึงโซนด้านนอกนะด้านนอกก็จะสุดเต็นท์ออกมานะครับ ไม่ร้อนแล้วตรงนี้ เดินสุดจากโซนเต็นท์ก็จะมาตรง ตลาด เปิดท้ายนะครับ ที่เราคุ้นเคยตรงนี้
ไหนอะตับไก่เหรอ
นี่ตั
ตับไก่นะ
บหมู
ตับหมูตับหมู
ตับหมู
แล้วก็
แม่ได้อะไรยัง ได้อะไรกินมั่ง
ไม่มีแล้วกินแค่นี้
<laughs>
ใส่ใส่ก่อนนะ น้องสองไม้ค่ะ
เดินออกมาอีกโซนหนึ่งก็จะมีแบบ เป็นของใช้ เนาะโล่งๆหน่อยนะครับตรงนี้
มาเลยค่ะ คุณพี่รับกี่ใบดีคะ5 ใบค่ะ คุณพี่ค่ะรับ5 ใบค่ะ อันหนึ่งมา3 ใบ มาถ่ายรูปรอกันดีกว่า อันหนึ่ง สองสาม ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สามใบก่อนค่ะเอาสามใบมาให้พี่เขาก่อน อ๋อใช้ได้เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนเสิร์ตที่เวทีใหญ่4 ทุ่มนะคะอ๋ออันนี้ได้รับรางวัลด้วยพอดี นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครนะครับที่มาพอซื้อของเสร็จแล้วก็มานั่งตรงสะพานสีแดงๆเนี่ยนะครับสะพานสลานวิถีเนี่ยโหมีที่นั่งให้เรานั่งได้กินข้าวกินอะไรได้ด้วย ไงก็ลาไปก่อนครับ ARNN Family ครับ